สุนารีโพสต์ครบรอบเจ็ดปี ยิ้มไม่ออก ฟันหักรอบที่สอง หลังเพิ่งทำสวย เพิ่งชื่นมื่นไปครบรอบเจ็ดปีครับ รักมั่นคงสามีฝรั่ง ลูกทุ่งดังอย่างสุนารีราชสีมากับหนุ่มวาวเตอร์ครับ รักต่างวัยสุดมั่นคง โดยสุนารีนั้นครับได้โพสต์ภาพหวานๆกับสามี พร้อมกับเผยเป็นภาษาอังกฤษ และได้แท็ก ไอ จี ถึงสามีด้วยครับว่า Seven Year Our Anniversary โดยสามีนั้นก็เข้ามาส่งหัวใจให้ด้วย โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก พร้อมร่วมอวยพรความรัก ให้มั่นคงแบบนี้ตราบนิจนิรันดร์ด้วย ขณะที่เมื่อไม่กี่วันลูกทุ่งดังนั้นก็เพิ่งโพสต์ภาพรอยยิ้มโชว์ฟันใหม่ๆสวยๆ พร้อมเผยว่าขอยิ้มโชว์ฟันใหม่นิดนะ โดยมีเพื่อนพ้องในวงการอาทิแหม่มสุริวิภา และชาวเน็ตนั้นครับได้เข้ามาคอมเมนต์ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยแล้ว บางก็สอบถามไปว่าไปทำที่ไหนมา แต่ล่าสุดนั้นลูกทุ่งคนดังครับโพสต์ไม่ยิ้มโชว์ฟัน พร้อมทั้งแคปชั่นเผยด้วยว่า ยิ้มไม่ออกเลย ไม่ใช่หวยแหลกนะ ฟันหักรอบที่สองละ โดยมีไฮอาภพรนะครับเข้ามาคอมเมนต์ รวมทั้งแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก เอางานนี้ครับไม่รู้ว่าจะฮาหรือจะซึ้งดีกับพี่สุครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่สุกันด้วยจ้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ